มาเลเซียเนี่ยขนาดเศรษฐกิจจริงๆแล้วใกล้ๆกับประเทศไทยนะคะเล็กกว่ากันแค่นิดเดียวในขณะที่ประชากรเขามีน้อยกว่าเราประมาณครึ่งหนึ่งนะคะก็เลยทำให้รายได้ต่อหัวของเขาเนี่ยสูงกว่าเรา เขาเคยตั้งเป้าเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ว่าภายในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาจะต้องเป็นประเทศรายได้สูงให้ได้ แต่ว่าก็ด้วยทั้งปัจจัยภายในประเทศเองนะคะแล้วก็มาบวกกับโควิดด้วยเนี่ยก็เลยทำให้ยังไปไม่ถึงจุดนั้นนะคะรัฐบาลเขาก็เลยตั้งเป้าใหม่ว่าภายใน สองพันยี่สิบแปด เนี่ยเขาจะต้องเป็นประเทศรายได้สูงให้ได้ก็ดูแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเร็วกว่าเป้าที่ตั้งไว้นะคะถ้าเศรษฐกิจมาเลเซียยังขยายตัวได้ในระดับปัจจุบันคือประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็เขาน่าจะเป็นประเทศรายได้สูงก่อนเป้าที่วางไว้แน่ๆค่ะ เราต้องยอมรับนะคะว่ามาเลเซียเป็นประเทศที่มีวิสัยทัศน์การพัฒนาเศรษฐกิจที่มองการไกลมากตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เนี่ยรัฐบาลมาเลเซียเล็งเห็นว่ามาเลเซียเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์กลางการผลิตชิปนะคะแล้วก็สินค้าเทคโนโลยีเขาก็เลยกำหนดให้เกาะปีนังเนี่ยเป็นเขตการค้าเสรีนะคะแล้วก็ให้บริษัทต่างชาตินะคะเข้ามาตั้งฐานการผลิตสินค้าไฮเทคในนี้บริษัทที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีก็คือ Intel นะคะผู้ผลิตชิปแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ของโลก ไม่ใช่แค่ว่าให้ต่างชาติมาตั้งบริษัทอย่างเดียวนะคะเขายังพยายามให้เทคโนโลยีเนี่ยเป็นของคนมาเลเซียเองด้วยนะคะพอมาปัจจุบันนี้เนี่ยที่ชิปแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์เป็นสินค้าที่ฮอตในตลาดโลกต้องใช้ในสินค้าต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือนะคะไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี เนี่ยก็เลยทำให้มาเลเซียเนี่ยกลายเป็นประเทศที่นักลงทุนเนี่ยจับตามองแล้วก็ให้ความสนใจมากอีกครั้งค่ะ เราต้องยอมรับก่อนว่ามาเลเซียเป็นประเทศที่ประชากรไม่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังแรงงานเขาก็อาจจะไม่เยอะเช่นกันสำหรับแรงงานที่มีทักษะสูงเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเลือกจะไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์นะคะที่ให้ค่าตอบแทนสูงกว่าปัญหาการขาดแคลนแรงงานของมาเลเซียเนี่ยก็เป็นปัญหาเรื้อรังมาหลายสิบปีนอกจากนี้เนี่ยมาเลเซียเนี่ยอาจจะยังมีขนาดตลาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะด้วยประชากรเขาที่ไม่เยอะนะคะขนาดเศรษฐกิจเขาที่ใกล้ๆกับเมืองไทยทำให้นักลงทุนที่จะมาลงทุนที่มาเลเซียเนี่ยอาจจะต้องทดไว้ในใจว่าอาจจะใช้เป็นฐานการผลิตอาจจะต้องเน้นการส่งออกการที่จะเน้นขายคนในประเทศมาเลเซียด้วยเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำได้ง่ายเหมือนกับการลงทุนในประเทศที่คนเยอะอย่างเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียค่ะ